สวัสดีค่ะ
นี่เอาบาง
สวัสดีผู้ติดตาม ทุกท่านเลยนะคะ ผู้ที่เข้ามาชมจะบอกข่าวดีเซอร์ไพรส์ ตอนนี้เรากำลังแม่ครัว แม่ครัว แม่ครัวมือหนึ่ง แม่ครัวหัวป่ากำลังจะทำยำ กำลังจะทำยำ ยำนี่ค่ะ หัวไชโป๊ะ หัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าหวาน จะทำกินกัน จะบอกข่าวดีว่า ตา พ่อนะคะ ตาของลูก พ่อติดโควิด เราได้จำแนกที่นอนออกไปอยู่นอกบ้านแล้ว ก็จะส่งข้าวส่งน้ำ แม่เขาก็ทำยำหัวผักกาดไปให้พ่อ เพราะพ่อเขาชอบกินยำข้าวจานน้ำหัวผักกาดนะคะ แล้วตอนนี้เขาอยากได้กินยำก็บีบมะนาวใส่หอมซอยไปหน่อยนึง อันนี้พอยายทำให้ตาเสร็จ ยายอยากกินเอง ใช่ไหม <laughs> อยากกินเองระวังมือนะ นี่ค่ะ มีดประวัติการที่ฟันมือแม่ระวังนะ มีดประวัติการค่ะ
ใช้มากี่ปีแล้ว
<laughs> ใช้หลายปีเลยใช่ไหม
อืมยังไม่โดนเลย
ก็ต้องระวังเก็บนิ้วให้ดีนะนี่ทำนิ้วอย่างนั้นน่ะแน่
แต่อย่างนี้สิมันก็โดนเลย
นั่นแน่แล้วมันฉลับไปไงแป๊บนิ้วก็เก็บนิ้วนะ
รุนแรงเลย
รุนแรงสิ ก็ทำนิ้วประมาณนั้นเลย มะนาวเราต้องสองซี่เพราะว่าผักกาดเราเยอะ ตาได้เป็นโควิดเรียบร้อยค่ะ เขาก็ให้ยาตามตำรามากิน มื้อละสี่เม็ด เราไม่รู้จะรอดไหมค่ะ ยายจะรอดไหม เราจะรอดไหม ถ้าเราเป็นก็ สงสัยไม่รอดแล้วค่ะ เพราะไม่มีภูมิเลย ก็ไม่รู้ยังไง แต่ยายเนี่ย ตาเขาจะดูทีวีตกเย็นเขาจะดูทีวีด้วยกันค่ะ นั่งอยู่ด้วยกัน แล้วตาก็จะจามอาจี้อาจี้ค่ะจับจามยายก็นั่งอยู่ตรงนั้นค่ะ ก็จะได้รับ ก็จะได้รับ เอ้น้ำมูกน้ำลายเขาอะแต่ยายวันนี้ตรวจแล้วค่ะ ยังไม่ขึ้น พ่อเขาเป็นมาสามสี่วันแล้วนะ มีอาการมาน่ะ
อืม
จะจามหนักๆนี่สองสามวันเนี่ยเนาะสองวันสามวันนี้ เมื่อคืนไอหนักเลยค่ะ เมื่อคืนไอหนักเลย แล้วก็เขาก็บอกให้เขามาตรวจเขาไม่เป็นไม่เป็นนี่วันนี้ไม่รู้ยังไง คนนู้นพูดคนนี้พูดเข้ามั้ง อ่าลุงอะเขาก็ช่วยพูดไง ลุงพี่สะพี่ชายแม่นะคะเขาก็ช่วยพูดว่าให้ไปตรวจซะ คนที่บ้านจะเดือดร้อนเกิดเป็นใช่ไหม ก็คงไปตรวจค่ะ ไปซื้อที่เซเว่นตรวจปรากฏว่าก็ไปโรงพยาบาลก็ใช่ค่ะ ผลมาเป็นบวก ขึ้นสองขีดค่ะ เรียบร้อย เขาก็ให้ยาอะไรนะคะ เรียกไม่ถูกฟาร์มิฟาร์มิอะไรนั่นน่ะ เขาก็ให้มากินสองทุ่มสี่เม็ดสองทุ่มสองเวลาค่ะ วันละสองเวลาคือสิบสองชั่วโมงครั้งหนึ่งก็คืออ่าสี่สองทุ่มกินสี่เม็ดแล้วก็แปดโมงเช้าก็ต้องปลุกให้เขากิน เพราะปกติเขาเป็นคนตื่นสายมากไง ก็ต้องปลุกให้กิน เราก็ขนทุกสิ่งทุกอย่างเตียงเติงออกไปไว้ข้างนอกแล้วค่ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะไปแอบมอง เดี๋ยวจะแอบตาหงอยเลยค่ะ ซึมเลยอ่ะ บอกแล้วเขาไม่เชื่อไงว่าโควิดยังระบาดอยู่ นี่แม่ครัวหัวปลา ใช้มืออันเรียวงามบีบมะนาว อร่อยอร่อย เราก็ไม่รู้ว่าจะรอดกันหรือเปล่านะ โอ้แต่ถ้ายายรอดได้นี่ปาฏิหาริย์มากอะยายแข็งแรงมากแน่ๆเลยอะเขาจามใส่เนาะเจี้ยเจี้ยเจี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลองสวนจมูกยายค่ะ จะลองตรวจยายดู อย่างเรานี่พอมีอาการเราค่อย อย่างเราสงสัยถ้าเป็นก็คงหนักอะค่ะ ก็คิดว่าก็หวังว่าไม่ควรจะเป็น เดี๋ยวก็คนก็ได้ตอนกิน เอาช้อนคนนะ อร่อยไหมจ๊ะยายเนี่ยเนี่ยอร่อยไหม ดูแล้วอร่อยป่ะ
ไม่
ดูสิเนี่ยสองคนต้องมาใส่หน้ากากใส่กันดูสิเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าใครรอดอยู่มั่งไหมเรารอดไหมแม่รอดไหมไง ก็เลยต้องป้องกันกันไง อันนี้แม่ครัวก็กำลังจะเอาของไปเก็บแล้วค่ะ เบื้องหลังการถ่ายทำนู่นค่ะมีเจ้าทองแดง หมาแก่ <laughs> ไป มันก็ไล่เหมือนว่าเสียงแวบๆเนาะ นี่ค่ะฝีมือยายนะคะได้กินไหมเนี่ย <laughs> ฝีมือยายล้วนๆเดี๋ยวเราถือไปไว้ข้างในให้ค่ะก็เราก็ไม่แน่ใจว่าเรานี่ติดหรือยังและแม่เนี่ยติดหรือยังแต่ถ้าติดน่าจะเป็นแม่ เพราะเราจะห่างไกลค่ะเราจะไม่ค่อยสุงสิงอยู่กับพ่อเท่าไหร่แต่แม่เขาจะอยู่ใกล้ๆกันพ่อจะนวดให้ใช่ไหมคะเวลาเย็นๆเนี้ย พ่อก็จะนวด ก็อันตรายค่ะแกก็จามแม่ก็นั่งดูทีวีอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันต่อค่ะ แอบไปดูที่นอนพ่อค่ะ <laughs> นี่นะคะออกนอกบ้านมา ให้ไปนอนที่ร่มมะขามนู้นไม่ไปนี่กางมุ้งให้แล้วเนี่ยเอาเตียงเขาออกมาด้วยเนี่ย เห็นไหมคะ ตอนนี้เขาไปออกกำลังกายเดินไปกลางทุ่งนา น้ำร้อนค่ะเตรียมให้แล้วชงกาแฟอะไรก็เตรียมให้แล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ ดู แกไม่ยอมค่ะจริงๆจะจะให้แกนอนที่นู่นนะคะร่มมะขามตรงนู้นนะคะที่เราเคยกางเต็นท์นอนนะคะแต่แกไม่ยอม ก็เลยต้องนอนตรงนี้ บอกถ้านอนต้องติดปิดแมส เราก็ปิดแมสอยู่นะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะขอบอก เหนื่อยมากเลยค่ะแกเมื่อกี้แกจามอยู่ตรงนี้แล้วแกจามเยอะมาก โอ้ยทับติดกันหมดสามคนนะ ยาย เอส แอล อี คนเนี้ยเป็นคนตาย เพราะภูมิต่ำ ภูมิต่ำแล้วเพราะฉะนั้น จะไม่รอดค่ะไม่รอดแน่ ถ้าติดนะ เซอร์ไพรส์ พ่อเป็นคนดื้อค่ะ เคยบอกว่า อย่าให้ออกช่วงนี้คืออย่าออกไปมั่วสุมกับคนนะคะ ไปเขาก็คุยกันสัมมาเลเทเมา นี่ก็ไปนั่งอยู่ในวงเขาไปดูดบุหรี่บุหรี่กับเขานะ พ่อแสบไหมคะ แย่ค่ะ แกไม่ฟังใครอะค่ะ แกดื้อ ตอนนี้ก็กลัวค่ะ พอ ออกมาข้างนอกขอ ขอแมสออกหน่อยเถอะ จะเป็นลมละ แกดื้อมากค่ะ เป็นคนแก่ที่ดื้อ แกก็ไปนั่ง เขาก็คุย เขาก็เมาส์ เขาก็ กินเหล้ากินอะไรกันนะคะ สวยนะคะนี่ สวยนะคะนี่ เราก็จะมีอะไรสดชื่นสดชื่นให้ดูบ้างเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแถวเป็นแนวเป็นดอกไม้ ก็ต้องสู้ค่ะ ทำไงได้คะ เกิดแล้วนี่ เหนื่อยเลยค่ะ เอาที่นอนเอาอะไรออกมาปูให้พ่อเนาะ คือแกจะไม่ยอมออกนะ ตอนแรกแกจะนอนในบ้าน แกไม่ห่วงใครเลยอ่ะ แกไม่ห่วงใครเลยในบ้านว่าจะเป็นยังไง แกจะความสบายของแก นู่นนี่คะ ก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำนู่นลงรถนู่นเป็นห้องน้ำ ก็แกก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็เปิดไฟ เปิดไฟให้แกค่ะ แกก็จะอยู่ได้ โห สุดยอดเสด็จเตี่ยมากเลย จะไม่ จะนอนข้างใน แม่ก็บอกโอ้โห ไม่ห่วงใครเลยเหรอ แม่เขาก็ว่านี่ไม่คิดห่วงใครเลยใช่ไหม จะนอนข้างในเอาความสบายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกกลัว พ่อเป็นคนที่กลัวตายมาก พอเป็นนี่แกก็จะกลัว เหนื่อยค่ะ เดินไปคุยไปก็เหนื่อยนะคะ เบื้องหลัง เบื้องหลังเป็นมุ้ง มุ้งค่ะ เตรียม เตรียมเครื่อง ร้อนเครื่องเย็นมาให้แล้วค่ะ ตู้เย็นหลังน้อยๆก็อยู่ข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตู้เย็นมันอยู่ข้างนอกอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ตู้เย็นหลังน้อยนี้ แล้วก็น้ำดื่ม ทำไมคะ ออกมาเยี่ยมใช่เหรอ เดี๋ยวเขามาเราจะต้องรีบเข้าบ้านไป เป็นไง ที่นอนทำเลดีปะ
อืม
ดีมากๆเลยเนี่ย ดูเนี่ย ไม่ยอมห่างบ้านนี่จามทิ้งก็เข้าไปในบ้านแล้วค่ะ
ก็มีมุ้งลวดกั้น โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยยายเหนื่อย
โยก
เนี่ยของเห็นไหมเลอะไหมคะตั้งแต่น้ำท่วมก็ยังไม่ลงค่ะ
โยกภาวะ นั่น ตัวนั้นมาได้
อ้าวโหแม่ไม่ใส่แมสอีกแล้ว
ไม่เข้าต้องเอาออกเนี่ย
เราคุยกันต้องใส่
อืม
เพราะเราอาจจะมีใครคนหนึ่งเป็น เดี๋ยวพ่อมารีบเข้าไปเลย แม่จะอยู่อย่างนี้ไม่ได้
อืม ลงแล้วล่ะ เอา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 นี่มาให้เขา
ใช่นู่นเขากินแล้ว เดี๋ยวต้องตักข้าวมาให้เขาอีก ตักข้าวมาเพิ่ม
กินกันคน
เดี๋ยวต้องตักข้าวมาเพิ่มให้พ่อค่ะ เขากินไปแล้วมื้อหนึ่ง กินจาน กินกับผักกาด ผักกาดดอง เดี๋ยวนะคะ ตอนมาใหม่ๆนะคะ ทุกอย่าง perfect ค่ะ จัดเรียบร้อย แต่หลังจากเป็น เอส แอล อี แล้วเนี่ย ไม่มีแรงจะทำอะไรเลยค่ะ จะบอกว่ายายโค ไอ้ยาย เอส แอล อี คนนี้จะรอดโควิดไหม ในเมื่อคนในบ้านเป็นแล้วหนึ่งคน แล้วก็ตาแกจามมาเจ้ยอะเจ้ยทั้งบ้าน ทั้งคืนทั้งวัน เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในบ้านไงคะ มีสิทธิ์ไม่รอดแล้วค่ะ แต่ว่าอาการยังไม่ออก วันนี้แม่ตรวจแล้ว พยาบาลเขาตรวจให้นั่นแหละ ให้เขาตรวจให้ ยังไม่เจอ แต่เขาไม่ยอมตรวจให้เรา บอกงานเขาเยอะแล้ว ถ้าต้องมาตรวจให้คนทั้งหมดเนี่ย ต้องมาแหย่ให้เนี่ย เขาเหนื่อย พยาบาลที่โรงพยาบาลเขาบอก เราบอกว่าเราไม่กล้าแหย่ตัวเอง ช่วยตรวจให้หน่อยได้ไหม อะไรอย่างงี้ ไม่ค่ะ เขาตรวจให้แต่คนแก่ เราเขาไม่ตรวจให้ สุดยอด รู้ว่าเหนื่อยนะ แต่ไม่ควรนะ มึงก็แหย่ไปแป๊บเดียวเอง ไม่เห็นจะมีปัญหาเลยอะ แต่ไม่ทำให้อ่ะ คนก็ไม่ได้ว่าจะเยอะจะแยะอะไรเลยนะ คนนั่งอยู่สี่ห้าคนรออะไรก็ไม่รู้อะ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรกับคนพวกนั้นนะ แต่ปฏิเสธเรา ตายไปเราจะไปหลอก <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามนะคะ ช่องวดี ชาแนล นะ ขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาดู ขอบคุณเพื่อนทางเฟซ ทางเฟซ ทางเฟซ แล้วก็ทาง YouTube นะคะ ที่เข้ามาดู ขอบคุณมากค่ะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พระคุ้มครองทุกท่านนะคะ